ลูกค้ามาถามเอ๊ะที่นี่ของดีมีอะไรนะลูกค้าก็ถามพี่ก็นึกขึ้นได้ว่าเนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ปั๊บดัง มันเป็นชื่อเหมือนภาษาฝรั่งอ่ะก็ไม่ได้เก่งภาษาฝรั่งให้คนอื่นเขาอ่านเขาบอกเคอรี่พับแต่เราอ่ะเป็นคนไทยเอากะหรี่ปั๊บเลยมันมีผงกะหรี่ สมัยก่อนเนี่ยกะหรี่ปั๊บมันไม่ได้มีเยอะไม่มีตามปั๊มไม่มีอะไรแล้วถนนสองเลนอะ แหล่งแรกของเรามีแค่3เจ้า มีพี่ยุเจ้าแรกเจ้า2เจ้า3ตามมาเจ้า4เจ้า5 5เจ้า6เจ้าแค่นั้นเองแล้วมีอยู่ที่ฝั่งอสค มันยังไม่มีกระจายไงมันยังไม่มีกระจายทุกคนผ่านมาจะต้องแวะซื้อกะหรี่ปั๊บคู่กับนมเพราะมันมีสโลแกนเนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ปั๊บดังตั้งแต่พี่ยุเล่าตั้งแต่เบื้องต้นให้ฟังไง คนก็ปากต่อปากกินแล้วมันอร่อย3เจ้า5เจ้านี้อู้มันโอเคถึงว่ามันจะใกล้เคียงกันแต่ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหน แม่ไปดูตำราอะไรพี่ยุจำไม่ได้เพราะตำรานั้นพี่ก็ไม่เห็นเพราะพี่ไม่ได้ดูด้วยเสร็จแล้วแม่ก็ไปลองทำกะหรี่ปั๊บ ทำครั้งแรกลูกค้าบอกแป้งแข็งไส้ก็ไม่อร่อย แม่ก็เลยไปปรึกษากับพี่น้องเขาที่ทำขนมเปี๊ยะ เขาก็เลยบอกแนะนำมาว่าลองทำอย่างนี้อย่างนี้ดูแป้งมันคล้ายๆกันเพราะมีแป้ง2ชั้นแป้งนอกกับแป้งในแล้วมันจะทำให้ลายสวยอะไรอย่างเงี้ยก็มาปรับ กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าติไปบ้างว่าเค็มมั่งวันนี้หวานไปมั่งอะไรปรับอย่างเงี้ยประมาณปีกว่า พอปรับเสร็จจนกระทั่งได้รสปัจจุบันเนี่ย ได้รสปัจจุบันที่ว่าลูกค้ากินแบบอุ้ยอันนี้โอเคเราก็จับสูตรตรงนี้เอาไว้เลยว่าโอเคนะแป้งขนาดนี้นะแล้วทำให้ลวดลายเป็นชั้นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองว่า แป้งกะหรี่ปั๊บของร้านกุสุมาต้องมีลายมีชั้นเป็นก้นหอยเพราะตอนนั้นยังไม่มีใครขาย จุดเด่นของกุสุมานะ1รสชาติที่กลมกล่อม แป้งบางกรอบไม่อมน้ำมัน เรื่องรสชาติของกลิ่นไม่ว่าจะเป็นผงกะหรี่ไม่ว่าจะเป็นซอส คือมันได้รสชาติที่ทุกคนต้องลองกินอ่ะถ้าไม่ลองกินไม่รู้บางคนนี่ไม่กินผงกะหรี่แต่กินของพี่ยุกินของกุสุมา แป้งบางกรอบไส้เยอะพี่จะเน้นแป้งบางกรอบไส้เยอะไม่อมน้ำมัน เราไม่ได้มองว่ากำไรเราต้องได้เยอะถูกไหมคะแต่ว่าเราต้องการมองที่ว่าชุมชนของเราอ่ะสามารถหมุนเวียนกันมามีรายได้โดยเรามองว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเรามีความสุขกว่าเป็นผู้รับ แต่เรามองในชุมชนภาพรวมว่าชุมชนของเรามีความสุขแค่นี้พี่ก็พอใจเราก็อยากถ่ายทอดสิ่งดีๆให้ชุมชนชุมชนเขาจะได้ ต่อยอดได้ถ้าวันหนึ่งวันใดที่เราสิ้นอายุขัยของเราไม่สามารถทำได้มองถึงอนาคตในวันข้างหน้าแล้วอยากให้ผู้บริโภครุ่นสู่รุ่นน่ะได้บริโภครสชาติที่ดั้งเดิม50 กว่าปีแล้วแล้วให้รักษาให้รักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้คงอยู่คู่กับอำเภอมวกเหล็กเพราะมันเป็นกำเนิด กะหรี่ปั๊บนี่คือถิ่นกำเนิดของกะหรี่ปั๊บคืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี